And now you're the way I like it.
So wake me up when it's all over.
When I dance, my body's
When I'm wiser and I'm older.
Go on, play one more time. So we gonna do this tonight.
น้องน้องน้องมาสัมภาษณ์ก่อนนี่มาสัมภาษณ์ก่อนนี่
อะไรนะครับ
สัมภาษณ์ครับ
สัมภาษณ์อะไรครับ
สัมภาษณ์งานนะครับ
อ๋อ โอเคครับ สัมภาษณ์ก็ได้ครับ ไปครับ ถอดแว่นก่อนนะครับ เดี๋ยวถูกตี โอเคครับ ก็สวัสดีคนดูทางบ้านกันด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีคุณครูด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำตัวผมนะครับ ผมนะครับ ชื่อว่านาย Suphawit Thipchit นะครับ ชื่อเล่นชื่อไอซ์นะครับ รถผ่านครับ อายุ สิบห้า ปีย่าง สิบหก นะครับ เอ่อ เกิดวันที่ แปด เดือนกันยายนนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ กรุ๊ปเลือดของผมนะครับ กรุ๊ปเลือด เอ ครับ เอ่อ ตอนนี้นะครับ ศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานีนะครับ โอ้โห สาขาคอมพิวเตอร์กราฟิกนะครับ ปวช หนึ่งนะครับ ห้องสองครับ ข้อมูลการศึกษานะครับ ตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสามนะครับ ผมเรียนที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านควนทองนะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ช่วงประถมศึกษาป หนึ่งถึงป หก นะครับ ผมศึกษาที่โรงเรียนวัดพุศรีนะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ช่วงมัธยมต้นนะครับ ผมศึกษาอยู่ที่โรงเรียนบ้านตาขุนวิทยาวิทยานะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีเช่นกันครับ งานอดิเรกที่ผมชอบนะครับ ก็คือการถ่ายภาพแล้วก็การถ่ายวิดีโออะไรนะครับ ก็ทำลง YouTube นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือการการตัดต่อนะครับ แล้วก็สิ่งที่ตอนนี้กำลังฝึกแล้วก็เรียนอยู่นะครับ ก็คือการทำกราฟิกครับ ความฝันของผมนะครับ คือการได้เป็นส่วนหนึ่งของ Hard Production นะครับ แล้วก็ความฝันสุดๆเลยนะครับ ก็คือการได้เป็นยูทูบเบอร์นะครับ มหาวิทยาลัยที่ผมเล็งไว้นะครับ ที่อยากศึกษาต่อนะครับ ถ้าเรียนก็คือมหาวิทยาลัยมกรุงเทพนะครับ หรือว่ามหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับ ที่อยากเรียนก็เพราะว่ามียูทูบเบอร์เยอะนะครับ แล้วก็เออก็เท่านั้นแหละครับ ก็มียูทูบเบอร์เยอะนะครับ คิดว่าตัวเองเป็นคนยังไงเหรอครับ ผมคิดว่านะครับ ผมเป็นคนร่าเริงสนุกสนาน happy นะครับ
สนุกสนานจริงมั้ยไปดูมัน
ไปกับพี่ไม่น้องสาวไปกับพี่บ่าวไม่น้อง สอนไปกับ พี เอ็ม ซี มือสองพี่ก็
มุมมองของคนอื่นผมไม่รู้นะครับ แต่ในความคิดของผมก็คือแบบนี้ครับภูมิลำเนาของผมนะครับ ผมเป็นคนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เกิดที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ แล้วก็อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ คติประจำใจผมนะครับ ระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน ก็ประมาณนี้ครับ เย้สัมภาษณ์เสร็จแล้วเว้ยเออไม่ได้สัมภาษณ์หรอก แนะนำตัวเสร็จเลยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ผมด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากรู้แล้วก็ติดตามชีวิตผมนะครับ ก็ติดตามได้ทางนี้เลยนะครับ ทาง Facebook ของผม แล้วก็ ไอ จี แล้วก็ YouTube ของผมนะครับ อย่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้โพสต์นี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ
Leave the light on.